แบกจกแบกจอบแบบเสียมเฝ้าฝ้าลงเทียงไปเคลียร์กล้วยขี่เขาบอกว่าอยู่สายสีมีแมงกุจีกะยอนขี่ควายลายคุณเจ้าว่าเป็นตานายว่ากันคักลายว่าข่อยมักขี่ผู้เจ้าลองเบิ่งแล้วตีว่าแมงกุจี รสชาติมันเป็นจังได แบกจกแบกจอบแบบเสียมเฝ้าตื่นขึ้นมาเมื่อตอนตี 4ไปบ่ทันเขาสักทีมันมักปวดขี่เอาตอนตี 4ไปโดดฝ่าใส่เกียร์ซีตาลีตาลานมาหอดใส่สีสองตาจ้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุคนมาพอกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้ครับคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องว่างๆนี่หน้าผู้นี้นะครับเพิ่นเป็นลมพิษเป็นแบบสดๆร้อนๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นท่า2รอบแค่นั้นครับรอบเช้าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูและก็รอบเย็นเหลือตุ่มนิดๆหน่อยๆแต่มื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้องสูตรนี่สูตรเด็ดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องผมตามสัญญาครับที่ผมบอกว่าผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่า แกหายดีหรือเปล่าเพิ่นหายแบบบ่มีตุ่มหายแบบปิดทิ้งเลยครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันให้เพิ่นถอดเสื้อให้เบิ่งไปเบิ่งกันเลยครับบางว่านี่เพิ่นหายดีวันนี้หายดีแล้วครับนะ
ก็สวัสดี FC ฮะหายดีเรียบร้อยแล้วครับ
หายดีไหนลองเปิดดูสิ
เมื่อวานนี้ที่เป็นลมพิษนะฮะ ผมจะเริ่มตรงไหนก่อนผมเขินนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เมื่อวานไม่หล่อไม่หล่อ
ลองดู
อ้าวครับดูฮะ
เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องหายเป็นปิดถิ่มเลยครับเหลือพื้นแดงน้อยเดียวครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งหายเป็นเป็ดถิ่มเลยเด้อครับเด้อสูตรว่างๆนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับแล้วก็หลังคอนี่ฮะดู
สูตร กำลังข้อครับพ่อแม่พี่น้องหายเป็นปิดทิ้งเลยนะวันนี้
แล้วก็แขนครับ
ไม่มีตุ่มเลยนะครับที่ผมบอกว่าสิมาอัปเดตให้เบิ่งเมื่อดีครับพ่อแม่พี่น้องมึงหายเป็นปิดทิ้งหมดเลยครับ
ดูฮะนี่
หายบ่มีเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สูตรเด็ดมากเลย
ตรงไหนฮะตรงไหนเก็บไม่ได้แก้ไม่ได้ครับแต่ก็คือหายหมดแล้วครับก็เลย
อาจารย์นี้อธิบายให้ FC ฟังหน่อยดิว่า ขั้นตอนแรกเลยที่นะเป็นมีอาการแล้วก็ มาใช้น้ำซาวข้าวแล้วก็ใช้อะไรประมาณไหนอ่ะ
โอเคครับ จริงๆแล้วเนี่ยลมพิษเนี่ยก็เป็นได้นะฮะไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ มันเพียงกับการเนี่ย อาจจะบางคนอาจจะแพ้พวก สารพิษแพ้ยาแพ้เกี่ยวกับละอองเกสรอะไรเนี้ยต่างๆของต้นไม้หรือว่าของพืชนะฮะ
โอเค
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ผมก็คิดว่าผมจริงๆแล้วเนี่ยว่า ไม่เคยแพ้นะฮะ40กว่าปีแล้ว มาแพ้ตอนอายุ40กว่านะฮะปกติเป็นไหมเป็นเคยเป็นแต่ตอนประมาณสัก20กว่าๆแล้วก็หายจริงๆแล้วเนี่ยลมพิษนะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วจะไม่หายนะบางคนว่าเป็นแล้วจะไม่เป็นอีกเป็นอีกเหมือนเดิมฮะคนแก่ก็เป็น นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเข้าเรื่องว่าเมื่อวานนี้ทำไมถึงหายฮะจริงๆแล้วเมื่อวานซืนนี้ผมเป็นก่อน ผมนอนประมาณสัก กินข้าวเสร็จ 2 ทุ่มนอนนะครับพอประมาณตี 2 เอ๊ะเริ่มคัน ก็เปิดไฟดูว่า ที่เรานอนที่นอนเนี่ยมีเกี่ยวกับขนบุ้งไหมนะครับเพราะว่าผมมาอยู่ที่จันทบุรีเนี่ยพอดีอยู่ในสวนยางฮะก็เลยช่วงพัก นะช่วงพักไม่ได้เดินสายกันก็เลยมาพักธรรมชาติกันฮะก็เลยเอ๊ะพอดูว่าไม่มีหนอนบุ้งแล้วนะฮะเอ๊ะมันคันได้ไง จะเริ่มคันจากคอก่อนนะครับเนี่ยต้นคอจะคันก่อนนะฮะลมพิษก็จะจริงๆแล้วลมพิษเนี่ยการขึ้นของมันจะขึ้นแถวนี้ก่อน ฮะแล้วก็ตามตัวแบบนี้ฮะ ผมก็ดูเฮ้ย เป็นผื่นนี่ตอนแรกเฮ้ยถ้าหนอนบุ้งโดนแล้วมันก็อาจจะเป็นผื่นบางจุดอันนี้ยิ่งเกายิ่งลามลมพิษผมบอกว่ายิ่งเกายิ่งลามฮะมันหยุดเกาแต่จริงๆนั้นไม่ได้อะเหมือนลิงอะบางคนเนี่ยโอ้โหต้องเกาเพราะว่ามันคันนะครับผมก็เลยตื่นเช้ามาโอ้ยบอกน้องชายฮะจริงๆแล้วเนี่ย ให้อาจารย์โอไป ถามว่าอาจารย์โอผมพี่เป็นลมพิษทำไงอ่ะ น้าเป็นลมพิษทำไงจริงๆแล้วก็เป็นน้องชายแต่ว่าเขาติดเรียกน้ามาแต่เล็กฮะก็เลยเป็นน้าไปเลยฮะโดยบรรยาย ก็เลยบอกจริงๆเขาเป็นทั้งครูเพลงเป็นคนเป็นหมอยาฮะสมุนไพรเลยเก่งนะฮะในภาคตะวันออกก็เลยอาจารย์โอบอกว่าให้ไปเก็บ อะไรนะชับพูใบชับพูฮะที่หลังบ้านของไม้ห้างครับก็คือรักนั่นแหละฮะคอแล้วแหละแต่มันคันไงทนไม่ได้รักซะเลย1 กรัมเอามาก็เก็บมา1 กรัม มาล้างน้ำก่อนครับเผื่อบางทีหนอนบุ้งมันจะไต่ในใบฮะเดี๋ยวคันต่อมันสกปรกก็เลยเอามาล้างเสร็จแล้วก็ผมก็ นะฮะ ผมบ่าวจุ้ยนะบ่าวจุ้ยอินดี้ก็เลยต้อง มาล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาไปตำฮะ ตำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เอาน้ำซาวข้าวมา เทใส่หม้อสักประมาณถ้วยเล็กๆอะฮะ แล้วก็ซาวเพื่อจะให้ ข้าวเนี่ยเขาละลาย เป็นสีข้นๆนะก็จะได้จากน้ำซาวข้าวที่ว่า ก็เหมือน ได้จากน้ำแล้วก็เอาข้าวสารออกไปให้เหลือแต่น้ำครับก็มาเทใส่กับ ชะพูที่เราตำนะฮะต้องให้แหลกนะให้แหลกนิดนึง แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันให้ใบมันแตกเป็นสีออกเขียว ทาเลยครับเห็นไหมเมื่อวานนี้คลิปแรกอะไร PO1 เนาะ
อืม EP 1 EP 1
PO1 EP 1เมื่อวานซืนนี้ฮะวันนี้เป็น EP 2แล้ว ผมก็เลยต้องทาให้ไหมวันแรกเมื่อวานซืนเมื่อวานเนี่ย EP 1นะครับทาที่เห็นอยู่ฮะ โอ้ยมันขึ้นครับลมพิษแบบเต็มตัวคันนะนอนไม่ได้เหมือนลิงฮะชีวิตผมจะเหมือนลิงมากเกา
รอบแรกเลยรอบแรกที่น้าทานเป็นไง
รอบแรกทาก็อาการของมันคือจะเย็นหน่อย ทาในผิวหนังเนี่ยจะเย็นเย็นแสบๆนะฮะ คือแสบๆคือจะตกใจนะมันพอใบชะพูเนี่ยมันจะออกแบบ เป็นเฟียนน่ะเป็นเฟียน เป็นยาไงฮะก็ทาเสร็จแล้วอาการของมันคือจะเย็นนิดนึงเย็นๆสบายตัวความคันจะลดลงนิดๆนะฮะ
อืม
พอผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเนี่ยความคันจะเริ่มหายไปอาจจะ ไม่คันทั้งตัวไงจะเริ่มคันตรงนี้หน่อยตรงนู้นหน่อยตรงนี้หน่อยตรงนู้นหน่อยนะฮะพอประมาณ 2:00 ของเมื่อคืนนี้ เริ่มเข้าขวบอะฮะเริ่มหาย ตื่นเช้ามาซ้ำเลยฮะ เรียบร้อย วันนี้เนี่ยฮะมาเปิดดู <laughs> ไม่มีแล้วฮะนี่เห็นไหมนี่ วันที่2หายเลยฮะ
ปรากฏแล้วสรุปแล้วน้าทานทั้งหมดกี่ครั้ง
หาย 2 รอบ
สองรอบ
นะครับ
รอบเช้า
รอบเช้าแล้วก็รอบเช้าของวันที่เป็นตื่นเช้ามารอบเช้าวันที่เป็นจากกลางคืนนะตื่นมาแล้วก็มารอบบ่ายนะฮะสองรอบเช้ากับบ่าย
แล้วก็มา รอบบ่าย โอเค
นะครับ เนี่ยเข้าสภาพ
สรุปแล้วหายหมดเลย
หายหมดแล้วครับไม่เป็นแล้วครับ
เป็นจังไดครับพ่อแม่พี่น้องสูตรของผมที่ว่าเพิ่นเป็นครับ
สุดยอดครับเยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมมากเลยนะฮะ
อันนี้คือจากนี่คือประสบการณ์จริงเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเพิ่นใส่แล้วหายครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นทารอบเช้าและก็รอบเย็นด้วยการเอาน้ำซาวข้าวครับหรือคันบ่มีน้ำซาวข้าวก็เอาเหล้า35 ดีกรีหรือ40 ดีกรี75 ดีกรีก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องเอาไปผสมกับใบชะพูนะครับพ่อแม่พี่น้องจำไว้เลยนะครับผู้ใดที่เป็นลมพิษ ใช้สูตรนี้รับรองหายแน่นอน
ครับ
ประสบการณ์เป็นหมาดๆเลยเมื่อวานครับพ่อแม่พี่น้อง
ประสบการณ์จริงครับ
สำหรับวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นเล็กเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่ผมได้นำมาฝากด้วยครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปมีความสุขและความเจริญทั่วหน้าเงินทองไหลมาเทมาปราศจากโรคภัยโควิดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ